สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอลนีโญโผล่ส่อแล้งหนัก สี่ อำเภอ-เชียงใหม่ชลประทานเตือนใช้น้ำประหยัด เอลนีโญมาเร็ว สี่ อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ส่อแล้งหนักชลประทานเตือนใช้น้ำประหยัด หลังชาวนาแห่ปลูกข้าวนาปรังเกินแผนใช้น้ำ ผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่รายงานว่า เจ้าหน้าที่สำนักชลประทานที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำ เจ็ดสิบแปด เครื่อง เตรียมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งที่เริ่มส่อเค้ารุนแรงในจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดโครงการชลประทานเชียงใหม่ สั่งจับตาพื้นที่ ห้า ตำบล ใน สี่ อำเภอ พื้นที่นอกเขตชลประทานที่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อภัยแล้งสูง ประกอบด้วยตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว ตำบลยั้งเมิน อำเภอสะเมิง ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนาตำบลแม่ศึก และตำบลบ้านทับ อำเภอแม่แจ่ม หลังพบว่าทั้ง ห้า ตำบลนี้มีปริมาณน้ำต้นทุนเฉลี่ยเหลือเพียงเดือนละ หนึ่งจุดสอง แสนลูกบาศก์เซนติเมตร ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ นายจรินทร์คงศรีเจริญ เผยว่าปีนี้ปรากฏการณ์เอลนีโญมาเร็ว คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยลดลงร้อยละ ยี่สิบห้า ทำให้ความแห้งแล้งมาถึงเร็ว และมีแนวโน้มรุนแรงโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน ล่าสุดเตรียมมาตรการช่วยเหลือด้วยการจัดเตรียมรถน้ำ เครื่องสูบน้ำ เร่งจัดสร้างฝายชะลอน้ำ พื้นที่เก็บกักน้ำบนภูเขาในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรตลอดฤดูแล้ง ส่วนพื้นที่ในเขตชลประทาน มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำใช้ในฤดูแล้งปีนี้ แต่เกษตรกรต้องติดตามสถานการณ์น้ำต้นทุนว่าจะเพียงพอไปจนสิ้นสุดถึงฤดูการเก็บเกี่ยวหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ